สวัสดีครับ vlog วันนี้จะเป็นชื่อตอนว่าผมจะไปทันงานแข่ง ROV หรือเปล่านะ จริงอยากจะไปดูน้องๆเขาแต่งคอสเพลย์แบบ
มาถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับครับใช่เต้นดุกดิกได้ครับสองคนเลยฮะ
แบบเป็นตัวการ์ตูนนะ ไม่รู้ทันหรือเปล่า ตอนนี้เหลืออีกชั่วโมงเดียว ก็มาลุ้นกันว่าผมจะไปทันหรือเปล่า แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ Infinix เนี่ยไปถ่าย vlog แต่ว่ามันกันสั่นไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยจะต้องใช้ Feiyu Vlog Pocket ตัวนี้นะครับ ช่วยนะครับผม
ผมก็เปลี่ยนเป็นกล้องของ Infinix S5 เรียบร้อยนะครับผมลุ้นกันว่าผมจะไปทันดูน้องๆหรือเปล่านะครับผมไป โอเค ต้องบอกเลยนะครับว่า ROV เนี่ยเป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้ผมก็ stream อยู่ที่เพจเด่นสตูดิโอด้วยนะครับทุกอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะครับ ตอนช่วงเย็นๆเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถเชิญเล่นได้นะครับ ใครที่ อยากเล่นเกมด้วยกันก็อย่าลืม add เข้ามาแล้วกันนะครับ ไปติดตามเพจผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไปทันน้องๆคอสเพลย์แล้วครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะมีใครเสด็จสักอย่างนะครับผมติดไฟแดงอยู่ที่ ตลาดต้นพยอมนะครับ อยู่ ประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ ยังไฟแดงอยู่เลยนะครับผม vlog แบบนี้จะมีอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือว่าบางอาทิตย์ก็ไม่มีนะครับผมเป็นแบบสไตล์แบบ vlog แบบไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยนอกนั้นวันจันทร์พุธศุกร์ก็จะเป็นคลิปการใช้แอป แล้วก็รีวิวอุปกรณ์กล้องมือถือคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันที่ 15วันอาทิตย์ที่ 15 ธันวานะครับ แต่น่าจะได้อัพอีกทีนู่นนะอาทิตย์หน้าด้วยเลยนะ ก็อัดไว้ก่อนนะครับ คนผมอาจจะไปทันก็ได้ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ดีๆเขาเปิดถนนครับ แล้วตอนนี้ผมมาติดที่ไฟแดงตรงแมคโดนัลล์สวนดอกนะครับ ก็น่าจะไม่นานนะครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 2:30นะครับ <laughs> ซึ่งงานเขาจะมีถึงบ่าย 3เท่านั้นเองนะครับ แต่คิดว่าน่าจะทันครับ ไปละไฟเขียวละ ตอนนี้เวลาบ่าย 2:40แล้วครับทุกคน ผมขับผ่านประตูเชียงใหม่แล้วนะครับ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงห้างพันทิพย์พลาซ่าแล้วนะครับ เหลือ 20 นาที แต่ไม่รู้ว่าน้องๆที่ใส่คอสเพลย์เนี่ยเขาจะยังอยู่กันหรือเปล่านะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะถ่ายใน Infinix S5 แล้วก็ตัดต่อในนี้เลยนะครับ ผมตัดใน KineMaster นะครับ หรือว่า KineMaster นั่นเองนะฮะ อันนี้คือความละเอียดที่เขาตัดได้นะครับขึ้นมา แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่า หลายๆคนเนี่ยใช้ตัดต่อแบบเถื่อนนะ ผมเคยใช้เหมือนกันนะ แต่อยากจะให้ซื้อของแท้ดีกว่านะครับ เดือนละสมมติอยากจะทดลองเนี่ยก็เดือนละ 175 หรือถ้ารายปีก็แค่ 1,000 บาทนะครับแค่ของแท้นะครับ มันมีฟังก์ชันบางอย่างที่ ของก๊อปของปลอมเนี่ยหรือว่าของแฮกเนี่ยมันทำไม่ได้หลาย ๆ อย่างเลยความละเอียดที่เราสามารถตัดต่อได้ layer ที่มันมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงบางเพลงเนี่ยของก๊อปมันไม่มีนะครับมันจะต้องแบบเป็นของแท้เท่านั้นนะอย่างเพลงหรือเอฟเฟกต์ต่าง ๆ ที่ผมใช้ในปัจจุบันเนี่ยคือผมใช้ของแท้หมดเลยนะมันแตกต่างกันเยอะมากนะครับผมอีกประมาณสัก500เมตรผมก็จะถึงเนี่ยที่ห้างพันทิพย์แล้วครับ โอเค เข้ามาที่จอดรถของห้างแล้วครับ พร้อมครับ นี่30นาทีจอดฟรีนะครับ45โอ้ไปดู โอ้ น้องๆเริ่มทยอยเดินออกมาแล้วผมคิดว่าน่าจะแข่งเกือบเสร็จไปแล้วนะครับผม ที่เห็นนิ่งๆนี่อย่างนี้เนี่ยฮะมันผมใช้ Feiyu Vlog Pocket นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่าตัวกล้องเนี่ยภาพมันก็สวยนะครับแต่ว่าการสั่นมันไม่ได้ดีนะครับนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้กันสั่นอื่นดีกว่านะครับอย่างเช่นเนี่ยผมใช้ Feiyu Vlog Pocket นะ แข่งตรงไหนวะ โอ้ไฟเขาสวย กล้องนี้โอ้โหหน้า beauty โคตรนะครับ สาวๆน่าจะชอบนะครับแบบไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลยนะครับหาไม่เจอเขาแข่งตรงไหนวะเนี่ย ที่ห้างพันทิพย์นะครับก็จะมีขายพวกอุปกรณ์นะครับ พวกหูฟังคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นคอมพิวเตอร์เนาะแต่เดี๋ยวนี้นี่น่าจะมีแบบของแฟชั่นด้วยนะครับ พวกกระเป๋าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็มีมากขึ้นด้วยนะครับ เมื่อก่อนนี่จะมีเฉพาะคอมพิวเตอร์ โหนี่ไงคอมพิวเตอร์ แล้วก็โซนด้านหลังนะครับมันก็จะมีพวกคนที่เขาแบบมาซ้อมเต้นด้วยนะครับหรือไม่ก็บางทีเนี่ยเขาก็จะมาเหมือนติวสอบอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยคอสเพลย์อยู่ข้างล่าง เหมือนน้องๆจะอยู่ตรงนี้กันแต่ไม่รู้ว่าเขามีแข่งอะไรกันตรงไหนเนี่ยเหมือนจะปิดจอปิดอะไรไปหมดละ อันนี้มันมีแข่ง ROV นี่มันจบไปแล้วมั้งครับ
แข่งข้างในอะครับ
แข่งในเนี่ยครับ
แม่นครับกำลังแข่งอยู่
อ๋อครับ ยังแข่งอยู่นะครับเป็นการแข่งขันจัดงานที่ ดูไม่ออกว่ามันเป็นการจัดแข่งขันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยจะอยู่ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ทั้งหมดนะครับ โคตรตื่นเต้นเลย นี่คือชั้น 4 ของพันทิพย์นะครับจะมีโซน e-sport ด้วยนะครับ เฮ้ยแข่งกันตรงนี้จริงๆเหรอ โทษนะ เดี๋ยวนะโทษนะเขาแข่ง ROV ตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวจะมีอีกรอบใช่ไหมฮะ
จะขึ้นจอข้างบนนะ
จอข้างบนอ๋อเขาแข่งจบไปหลายรอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีอีกรอบนึง เขาบอกว่าจะมีทีวีอยู่ตรงนี้นะ ทีวีอยู่ตรงนี้ สาย ROV นะฮะจะกำลังฝึกกันนะครับผมว้าวโหนักแข่งเยอะนะเนี่ย มีโรงเรียน เหมือนสอนประกอบ robot ด้วยนะครับเขียนโปรแกรมแล้วก็ต่อ robot นะครับผมข้างบนนี่มีโรงเรียนแบบเยอะมาก ชั้น4นี่ครับก็จะมี food center ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น food center ผมมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างเงียบกว่านี้นะครับนึกว่ามันจะเจ๊งไปแล้วแต่ตอนนี้มีทั้งแบบ โรงเรียนสอน ระบายสีโรงเรียนสอนวาดรูปก็มี ว้าว ห้างเขาแบบพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้ยผมเจอน้องๆที่เขาแต่งคอสเพลย์แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปน้องๆดีกว่านะครับถ่ายวิดีโอกับน้องๆก็ได้ อันนี้แต่งเป็นอะไรครับนี่ อ๋อโซละนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นซ่อมคอมอยู่นะ ซ่อมคอมขายอุปกรณ์คอม ขายพรินเตอร์ เมื่อก่อนกล้องตัวแรกของผมนะครับเป็น Canon 100D ผมก็ซื้อที่นี่นะครับตัวอะไรครับ
ชิโนบุค่ะ
ชิโนบุมูหลาน ครับ มีโรงเรียนสอน กังฟูของจีนด้วยนะครับ
พี่คงใจไหว
ได้ของรางวัลด้วย เราถ่ายคอสเพลย์หน่อยนะครับมาถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ใช่ครับใช่เต้นดุกดิกได้ครับสองคนเลยฮะ
เขาบอกให้ไปรอได้อารีนา
โอเคอันนี้คือจะแข่งรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับยังอ๋อยัง
อันนี้32
อ๋อ32ก็เท่าที่ลองใช้ตัวนี้มานะครับผมว่าความละเอียดของเขาเนี่ยกล้องหน้ายังพอใช้ได้นะครับแต่กล้องหลังนี่คือมันไม่ค่อยได้นะคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แตกละเอียดเลยนะครับวันนี้เราตั้งใจว่าจะ vlog โดยการใช้ <laughs> Infinix ยาวๆไปนะครับ โอเคกลับไปดูที่เขาแข่งกันอีกทีนึงนะครับ ปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ